อ่ะคุณผู้ชมมาดูในเรื่องนี้กันต่อนะครับช่วงนี้ฝนตกหนักหน้าฝนนะครับก็เฝ้าระวังกันไว้นะครับโรคเชื้อไวรัสซิก้านะคะโดยเฉพาะหญิงตั้งครรภ์ครับเพราะโรคนี้เป็นภาวะแทรกซ้อนอาจทำให้เด็กเนี่ยสมองพิการได้ไปดูเรื่องนี้กันครับ กรมควบคุมโรคนะครับเปิดเผยข้อมูลการติดตามสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสซิก้าปีนี้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพบผู้ป่วยทั่วประเทศเก้าสิบสองรายครับไม่มีผู้เสียชีวิตกลุ่มอายุที่พบผู้ป่วยมากที่สุดนะครับก็คือกลุ่มอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีพื้นที่ที่พบผู้ป่วยมากที่สุดคือภาคเหนือห้าจังหวัดที่พบอัตราป่วยต่อประชากรแสนคนสูงสุดคือจังหวัดน่านอุตรดิตถ์และกรุงเทพมหานครเชียงรายรวมถึงนนทบุรีด้วยนะครับสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสซิก้าช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้มีตัวเลขสูงขึ้นกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาวะแทรกซ้อนรุนแรงคือความพิการทางสมองและระบบประสาทในทารกที่คลอดจากมารดาที่ติดเชื้อไวรัสซิก้าส่งผลให้ทารกที่เกิดมามีความผิดปกติเช่นศีรษะเล็กการได้ยินผิดปกติและพัฒนาการล่าช้าครับ
ทางด้านของกรมควบคุมโรคนะคะก็ได้มีการพยากรณ์โรคแล้วก็ภัยสุขภาพประจำสัปดาห์นี้นะคะคาดว่าจะพบผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าเพิ่มขึ้นเนื่องจากเป็นช่วงฤดูฝนแล้วก็ระหว่างสัปดาห์นี้จนไปถึงสัปดาห์หน้าคาดว่าจะมีฝนตกในหลายพื้นที่ของประเทศไทยค่ะทำให้มีน้ำขังตามภาชนะต่างๆซึ่งก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายซึ่งเป็นพาหะนำโรคนะคะนอกจากนี้เนี่ยเชื้อยังสามารถติดต่อจากมารดาสู่ทารกในครรภ์รวมไปถึงการติดต่อจากการมีเพศสัมพันธ์กับผู้ป่วยที่ติดเชื้อด้วยโดยผู้ติดเชื้อนะคะอาจจะมีการแสดงอาการก็คือมีผื่นแดงตามลำตัวแล้วก็แขนขามีไข้ค่ะอ่อนเพลียปวดศีรษะตาแดงปวดข้อหากมีอาการดังกล่าวนะคะควรที่จะรีบไปพบแพทย์และสำหรับประชาชนทั่วไปค่ะก็ขอความร่วมมือแล้วกันนะคะช่วยกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในบริเวณบ้านแล้วก็โรงเรียนทุกแห่งค่ะโดยใช้มาตรการสามเก็บสามป้องกันนะคะหากมีข้อสงสัยก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้กับสายด่วนกรมควบคุมโรคหนึ่งสี่สองสองค่ะ
อ่าครับสำหรับอันนี้นะก็คือไวรัสซิก้านะฮะยิ่งหญิงตั้งครรภ์เนี่ยมีผลเลยนะครับต่อการ
ค่ะ อืม
พัฒนาการทางสมองในช่วงนี้ก็เฝ้าระวังกันไว้ด้วยนะครับ